สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวบ้านจังเอินพาเที่ยวนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่ จุดชมวิวนาเกลือนะครับที่บ้านร่องใหญ่ซึ่งอยู่ที่อำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรีนะครับนี่ครับ ตรงนี้เหมือนเป็นจุดเช็คอินให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายรูปนะครับ นี่ครับมี กังหันลมด้วยนะครับ โอ้วิวสวยมากครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเดินเข้าไป ดูนาเกลือสีชมพูนะครับ นี่ครับนาเกลือสีชมพู สวยมากครับ ตรงนี้เป็นสะพานที่ให้เดินเข้าไปชมวิวได้นะครับ โอ้วิวสวยสุดๆเลยครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเดินตามสะพานตรงนี้ไปชมวิวตรงนู้นนะครับ นู่นครับเดินไปเรื่อยๆครับ นี่ครับบริเวณ นาเกลือนี่เหมือนเป็นแสงระยิบระยับเลยครับ สวยงามมากครับ โอ้มองไป เป็นนาเกลือแบบสุดลูกหูลูกตาเลยนะครับวิวสวยมากๆโอ้ตรงนี้มีการตกแต่งทำเป็นนกด้วยนะครับแต่เหมือนจะพังแล้ว อันนี้น่าจะเป็นเกลือที่เขากำลังเก็บนะครับนี่ครับ สวยงามมาก เดี๋ยวผมจะ พาเข้าไปดูแบบใกล้ๆนะครับ เนี่ยครับ นี่ครับสีชมพูเป็นสีชมพูเลยครับ อันนี้ผมไปอ่านมาจาก Google นะครับเห็นว่ามันเกิดจาก แพลงก์ตอนสีแดงนะครับ นี่ครับเหมือนเป็นเกล็ดสีชมพูเลยครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเดินชมวิวไปเรื่อยๆเลยนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นรถที่เขาใช้บดดิน ก่อนที่จะ นำน้ำทะเลเข้ามามั้งครับเพื่อที่จะให้ดินมันแน่นนะครับ นี่ครับ ได้นะ ขึ้นขับเลย โอ้โหเหมือนสาวชาวนาเกลือมากเลยครับ เหมือนมากเลยครับชาวชาวนาเกลือ เดี๋ยวเราจะข้ามถนนไปถ่ายรูปตรงบริเวณภาพวาดตรงโกดังเกลือตรงนู้นนะครับนี่ครับ ซึ่งจุดชมวิวบริเวณนี้นะครับก็จะอยู่ติดถนนสาย บ้านแหลมไปทางหาดเจ้าสำราญนะครับ โอ้ภาพวาดสวยมากครับ ตรงนี้เป็นจุดที่ให้ถ่ายรูปได้นะครับ แต่ว่าไม่รู้จะยืนถ่ายตรงไหนน้ำเต็มหมดเลย
ต้องไปยืนตรงนู้น
ต้องหาที่ยืนก่อนนะ
ระวังรถเกี่ยว
วันนี้เป็นโกดังเกลือครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่เท่านี้นะครับสุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ